บ้านปางลาวตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนที่สี่ ของคุณพ่อปาคุณแม่คำมีมโนหาร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดจำนวน9คนครับ ประวัติด้านการศึกษา เข้าเรียนที่โรงเรียน บ้านดู่สหราชพัฒนาคารตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย จนจบระดับ ประถมศึกษาตอนต้น และเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาจนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่3ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม หลังจากนั้นได้บวชเรียนจนกระทั่งสอบได้นักธรรมชั้นตรี และก็ลาสิกขาออกมา เพื่อประกอบอาชีพ จนกระทั่งสุดท้าย เข้าเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตร นักการปกครองจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้รับประกาศนียบัตร การปกครองจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ด้านชีวิตการครองเรือน เริ่มต้นชีวิตการทำงาน โดยการขับรถโดยสาร ทำกิจการของครอบครัว เปิดอู่ซ่อมรถ สอนขับรถยนต์ ซ่อมเครื่องยนต์และประกอบอาชีพเกษตรกรรม คุณพ่อทองดีมโนหาร ได้สมรสกับคุณแม่วิภาพรวงสารพี ซึ่งเป็นชาวบ้านแม่ลาวหมู่ที่10ตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีบุตรธิดารวมทั้งหมด4คน ได้แก่อาจารย์อัญชลีเหลี่ยมไพบูลย์ สมรสกับอาจารย์ชูชัยเหลี่ยมไพบูลย์ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม นางอุรารัตน์ประสานที่สุข สมรสกับอาจารย์สมชายประสานที่สุขปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว อาจารย์ภาวดีวิมลพันธ์ สมรสกับดร.วรพงศ์วิมลพันธ์ ปัจจุบันสอนอยู่ที่สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง นายกิตติมโนหาร สมรสกับนางธัญรัตน์มโนหาร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงราย ในด้านประวัติการทำงาน เพื่อสังคม เมื่อปีพุทธศักราช 2514 ได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านร่องทานหมู่ที่ 2 ตำบลสันทรายเดิม ปัจจุบันเป็นตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2516 ได้รับเลือกตั้งให้เป็นกำนันตำบลสันทราย ปัจจุบันเป็นตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2520 ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาจังหวัดเชียงราย 2 สมัย แล้วก็ จากนั้นก็ได้ดำรงตำแหน่งกำนัน และก็เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมืองเชียงรายเป็นคนแรก ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านรุ่นที่ 737/1 ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิของวิทยาลัยการอาชีพเชียงราย ในด้านผลงานที่เป็นที่ภาคภูมิใจของคุณพ่อกำนันทองดี มโนหาญ ได้รับคัดเลือกให้เป็นคุณพ่อดีเด่นระดับอำเภอของจังหวัดเชียงราย เป็นกำนันดีเด่นของจังหวัดเชียงราย เป็นผู้นำในการพัฒนาและก็อนุรักษ์สวนป่ารุกขชาติโป่งสลีตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นผู้นำในการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก หนองไฮหมู่ที่ 9 ตำบลสันทรายจนได้รับรางวัลชนะเลิศของกระทรวงมหาดไทยและรับรางวัลจากพระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น จากนั้น ก็ได้เป็นผู้นำในการ สนับสนุนการดำเนินงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจนกระทั่งได้รับรางวัลเกียรติคุณ การสนับสนุนการดำเนินงาน ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจากพระท่านเกษมจาติกวณิช และ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่ง เหรียญมงกุฎไทย ในด้านอุปนิสัยใจคอคุณพ่อกำนันทองดี มโนหาญเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่วางตนเหมาะสมเป็นคนขยันขันแข็ง รับผิดชอบในหน้าที่การงานเป็นที่รักเคารพ ของเพื่อนร่วมงานของครอบครัวของพี่น้องชาวตำบลท่าสายมาโดยตลอด เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา คุณพ่อกำนันทองดี มโนหาญ รู้สึกไม่สบาย ลูกหลานจึงได้ นำตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ พบว่ามีอาการปอดบวม หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แพทย์ จึงได้นำตัวเข้ารักษาที่หออภิบาลผู้ป่วยหนักโรคหัวใจ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งเวลา 18:20 น.ในวันเดียวกัน คุณพ่อกำนันทองดี มโนหาญ ได้จากพวกเรา อันเป็นลูกหลาน พี่น้อง ไปอย่างสงบ รวมสิริอายุได้ 81 ปี 9 เดือน 21 วัน ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับบรรดา ลูกหลานญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมที่ ไม่ดีซึ่งคุณพ่อกำนันทองดีมโนหาญได้ล่วงเกินต่อ ท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอเราท่านทั้งหลายจงได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณพ่อกำนันทองดีมโนหาญ ส่วนกุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีซึ่งคุณพ่อกำนันทองดีมโนหาญได้กระทำไว้พวกเราที่เป็นลูกหลานได้กระทำไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ก็ดีขอให้ได้โปรดมาเป็นพลัง อำนาจอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณ ของคุณพ่อกำนันทองดีมโนหาญให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ
ครับลำดับต่อไปครับ จะเป็นการ รับมอบผ้าผูกคอพระราชทานให้กับทายาทเรียนเชิญ คุณกิติมโนหาญครับซึ่งเป็นทายาทครับ
มีกร
กดกรก่อนนะครับ เชิญครับ